นี่พี่มายพี่รีบไปเก็บข้าวของออกจากบ้านหลังนี้ไปเลยนะเพราะเร็วๆเนี้ยผมจะแต่งงานและบ้านหลังเนี้ยมันต้องกลายเป็นเรือนหอของผม
น็อต นี่แกยังไม่ตื่นเหรอฮะ พูดจาเพ้อเจ้ออะไรเนี่ย จะมาไล่ฉันออกจากบ้านตัวเองเนี่ยนะ แกไปเอาความกล้านี้มาจากไหน อยู่ๆจะมายึดบ้านฉัน แกนี่มันเพ้อเจ้อจริงๆ
ทำไมล่ะ ถ้าพี่ไม่ทำตามที่แม่ผมบอกเนี่ย แม่ผมจะไม่ยอมรับพี่เป็นสะใภ้นะ รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ซะพี่ก็ปล่อยบ้านหลังนี้ให้ผมสักที
บ้านหลังนี้มันเป็นสินสมรสที่แม่ให้ฉันมา แม่แกน่ะมันมีสิทธิ์อะไรยกให้แกฮะ แม่แกไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยสักนิดเดียว ถามจริงๆเถอะ แม่กับแกน่ะไม่ละอายใจกันบ้างเลยหรือไงฮะอยู่บ้านฉันกินของฉันใช้ของของฉันยังจะคิดมายึดบ้านฉันอีกไม่มีสำนึกกันเลยจริงๆเหมือนหมาที่เลี้ยงไม่เชื่อง
นี่พี่มายพูดจาอะไรอ่ะให้ความเคารพกันบ้างนะ สิ่งเนี้ยแม่เขาเป็นคนสัญญากับผมไปแล้วว่าถ้าผมหาแฟนได้เมื่อไหร่เนี่ยบ้านหลังนี้จะกลายเป็นของผมเอาไว้เป็นเรือนหอ แม่เขาพูดแบบนี้จริงๆแล้วตอนนี้ผมก็หาแฟนได้แล้วด้วยตอนนี้แฟนของผมเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ เรากำลังจะแต่งงานกันอีกไม่นาน ถ้าพี่ไม่เชื่อว่าผมมีแฟนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรหาเธอเดี๋ยวนี้เลย ผมจะให้แฟนผมเนี่ยมาพบพี่วันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่จะพูดอะไรได้อีก ฮัลโหลครับที่รัก ที่รักมาหาผมที่บ้านหน่อยสิผมมีเรื่องอยากจะให้คุณเนี่ยยืนยันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ รีบมาเลยนะ
อ๋อ ได้สิ งั้นเดี๋ยวตองเรียกแท็กซี่ไปตอนนี้เลยนะเออแล้วมันต้องซื้อผลไม้ติดไม้ติดมือไปด้วยไหมอะ
จะให้ผลไม้อะไรล่ะ พี่เขาเนี่ยไม่สมควรได้รับผลไม้อะไรจากเราทั้งนั้น ไม่ต้องซื้ออะไรมาทั้งนั้นนะรีบมาได้เลยครับ ที่รัก มานั่งตรงนี้ก่อนสิ เห็นไหมครับพี่ไม้เนี่ยแฟนของผมเองแฟนผมเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย และเดือนหน้าเนี่ยเราก็เตรียมตัวจะแต่งงานกันแล้วพี่ต้องยกบ้านหลังเนี้ยให้พวกเราใช้เป็นเรือนหอ
น็อต แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยฉันไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรประหลาดขนาดนี้มาก่อนเลย แกจะแต่งงานแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันมันเกี่ยวอะไรกับบ้านของฉันที่แกจะต้องยึดเอาไปเป็นเรือนหอ
มายแกอย่าพูดให้มันมากนักนะฉันน่ะไม่มีความอดทนมากหรอกแก รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านซะถ้าลูกชายฉันไม่ได้แต่งงานเพราะไม่มีบ้านนะฉันจะถือว่าแกเป็นคนบาปของครอบครัวนี้อีกอย่างแกสองคนก็ทำธุรกิจกันอยู่แล้วคงไม่ขาดเงินหรอกแกก็ไปซื้อบ้านใหม่สักหลังหนึ่งแล้วก็เอาบ้านเนี้ยยกให้น้องแกไปเถอะ
แม่คะ นี่แม่พูดอะไรอยู่คะ ต่อให้มายกับพี่ทีมจะมีเงินมากมายแค่ไหนเนี่ยก็ใช่ว่าจะใช้ไปเปลืองๆได้หรอกนะคะ บ้านหลังนี้ราคาในตลาดเนี่ยก็ตั้งหลายล้าน จะยกให้ฟรีๆได้ยังไง ถ้าอยากจะแต่งงานมีบ้านกันเนี่ยก็ไปซื้อกันเอาเองสิคะอย่ามาแย่งของของมาย ที่มายยอมให้แม่กับน็อตอยู่ที่นี่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าแม่คือครอบครัวของพี่ทีม แต่แบบเนี้ยมันมากเกินไปแล้วนะคะคิดจะมายึดบ้านกันไปเป็นของตัวเองเนี่ยถ้าพี่ทีมรู้เรื่องไม่คิดว่าเขาจะโกรธหรือไงคะ
พวกฉันจะกลัวอะไรพวกฉันไม่ได้ทำผิดอะไรฉันก็อยู่ของฉันเงียบๆแต่ทีมก็เป็นลูกชายของฉันถ้าฉันพูดอะไรไปแต่ทีมมันก็ต้องเห็นด้วยแน่นอน เราก็อยู่ที่นี่กันจนชินแล้วให้น็อตแต่งงานที่เนี่ยก็ดีที่สุด
นี่แม่ยังจะกล้าบอกว่าแม่อยู่เงียบๆอีกเหรอคะ ตอนแรกเนี่ยไมค์ก็กะว่าไมค์จะไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะ แต่รอบเนี้ยทนไม่ไหวจริงๆค่ะ คงต้องขอพูดแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่แม่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ย แม่ก็ชอบขโมยของของไมค์ตลอดไม่ว่าจะเครื่องสำอางเครื่องประดับหรือว่าของมีค่าอะไรก็แล้วแต่แม่ก็ขโมยไปอยู่เรื่อย แม่ตอบไมค์มาสิคะของพวกนั้นเนี่ยมันหายไปไหนคะแม่ แม่เนี่ยขโมยของของไมค์เอาไปให้น็อต สิ่งที่แม่ทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่การขโมย แต่ยังเอาไปหลอกใช้พวกผู้หญิงหน้าเงินอีกแบบเนี้ยนี่ไม่รู้สึกผิดกันอีกเหรอ
นี่พี่มายพี่อย่ามาใส่ร้ายผมนะ ของของผมที่ให้ของคนอื่นไปเนี่ยมันเป็นของของผมที่ผมซื้อมาเองพี่อย่ามาใส่ร้ายผมแบบนี้นะไม่งั้นอย่าให้ผมลงไม้ลงมือนะ
แก รีบเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านนี้ซะเราจะเริ่มรีโนเวทบ้านหลังนี้แล้ว ถ้าแกทำให้ลูกชายฉันแต่งงานไม่ทันแกต้องรับผิดชอบด้วย
เอาพี่ หูเนี่ยหนวกหรือไงไม่ได้ยินที่แม่ผมพูดเหรอยังจะมานั่งโง่อยู่อีกถ้าเมียผมโมโหและมันกระทบลูกในท้องขึ้นมาเนี่ยผมไม่ปล่อยพี่ไว้แน่
ใช่ค่ะพี่มาย ตองได้ยินน็อตเคยบอกว่าถ้าตองแต่งงานด้วยเนี่ยพี่จะซื้อรถราคา5 ล้านให้เหรอคะ ถ้าเกิดว่าพี่ซื้อให้เนี่ยตองก็จะเรียกพี่ว่าพี่สะใภ้ค่ะ แต่ถ้าไม่ซื้อ ตองคงเรียกไม่ได้จริงๆอะ
<laughs> ตลกจริงๆเลยนะ ก็ดี เธอกับน็อตเนี่ยก็เหมาะสมกันดีนะ เหมือนผีเน่ากับโลงผุไง เธอคิดว่าเธอเป็นใครอะฮะ ฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอมาเรียกฉันว่าพี่สะใภ้เหมือนกัน คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ ยังไม่ทันแต่งเข้าบ้าน ก็กล้าขนาดนี้ละ พ่อแม่ของเธอเนี่ยสอนมายังไงเหรอ ถึงได้ทำตัวไร้มารยาทแบบเนี้ย
นี่นางมายแกหุบปากของแกไปเลยนะแกกล้าดียังไงมาว่าลูกสะใภ้ฉันแบบนี้แกเนี่ยนะมันน่าจะโดนตบสักฉากหนึ่ง ฉันบอกแกไว้เลยนะฉันรับตองเป็นลูกสะใภ้ฉันไม่ยอมให้ใครมาด่าตองหรอกแกระวังไว้เถอะฉันจะให้ตาทีมจัดการแก
ไม่ต้องรอพี่ทีมหรอกครับเดี๋ยวผมจัดการเอง นี่พี่มาย พี่มาด่าผมกับเมียผมว่าเป็นผีเน่าโลงผุงอะเหรอ พี่กล้ามากเลยนะที่มาว่าเมียผมแบบเนี้ย ผมไม่ปล่อยพี่ไว้แน่
ทำไม แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอน็อต ก็เอาสิ ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ แล้วก็ให้มันไล่พวกแกทุกคนออกจากบ้านเดี๋ยวนี้เลย
แหมแกอย่าทำปากดีไปเลยถ้าแกไม่ให้ฉันอยู่ฉันก็ไม่อยู่แต่ถ้าตาทีมกลับมาฉันจะให้ตาทีมจัดการแกแน่
อยากลองดีใช่ไหมฮะ
อยู่ในนี้นะ น็อต แกทำอะไรอ่ะ
พี่กลับมาก็ดีแล้ว พี่รีบจัดการคนที่ไม่มีมารยาทคนนี้ที
นี่ ฉันยังไม่เห็นเมียฉันเนี่ยทำอะไรใครเลยนะ ผมเห็นแต่พวกคุณเนี่ย ยืนลุมด่าเมียผม แล้วต่อไปเนี่ย จะพูดอะไรกันน่ะ รบกวนคิดให้ดีๆก่อนนะครับ
พี่ทีมคะ แม่กับน็อตเนี่ย อยู่ๆก็มาหาเรื่อง แล้วก็บอกว่าจะเอาบ้านหลังนี้ไปเป็นบ้านของตัวเอง แล้วก็มายึดบ้านของเราไปเฉยเลยค่ะ เพราะว่าน็อตเขามีแฟนแล้วจะเอาไปเป็นเรือนหอให้น็อตกับแฟนของเขา แล้วมายไม่ยอมเนี่ยเขาก็จะไล่มายออกจากบ้าน แล้วก็จะทำร้ายมายด้วยค่ะ
ไม่จริงตอนตาทีมไม่อยู่อ่ะมันปฏิบัติต่อพวกเราอ่ะเหมือนคนใช้พอมันไม่ถูกใจมันก็โวยวายแถมยังจะไล่พวกฉันออกจากบ้านอีกสะใภ้แบบเนี้ยฉันรับไม่ได้หรอกแกต้องหย่ากับมันเดี๋ยวนี้นะ
พี่ทีมอย่าไปฟังแม่พี่นะ แม่พี่เขาพูดอะไรก็ไม่รู้อะความจริงเนี่ยมันคือว่าแม่ไปสัญญากับน็อตเอาไว้ ว่าถ้าเกิดน็อตมีแฟนอะเขาจะยกบ้านหลังนี้ให้เป็นเรือนหอ แล้วตอนเนี้ยแฟนของน็อตเขาก็ท้องแล้วด้วยค่ะเขาก็เลยเร่งกันจะแต่งงาน แล้วก็จะเอาบ้านเราไปเป็นของตัวเอง และที่สำคัญนะคะพี่ทีมน็อตไปสัญญากับแฟนของน็อตไว้ว่าเราสองคนอาจจะซื้อรถให้น็อตในราคาตั้ง5 ล้านบาทอะซึ่งเราไม่เคยทำอะไรแบบนั้นกันเลยอะแบบเนี้ยมันเกินไปแล้วนะคะพี่แล้วมายไม่ยอมเขา เขาก็เลยจะทำร้ายมายอย่างที่พี่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
มายไม่ต้องห่วงนะ ยังไงพี่ก็เชื่อใจมาย พี่อยู่ตรงนี้แล้วอะพี่สัญญาจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายมายแน่นอน แม่ครับ แม่จะเข้าข้างแต่น็อตจริงๆเหรอครับ ในสายตาแม่เนี่ยก็มีแต่น้อง นี่แม่เคยเห็นหัวผมบ้างไหมครับทำไมแม่ลำเอียงได้ขนาดนี้
แม่เองก็ลำบากใจน้องแกก็เพิ่งจบมหาลัยมาก็ยังไม่มีงานทำวันๆก็เล่นแต่เกมติดเหล้าแม่ก็กลัวน้องแกมันจะไม่มีอนาคต แม่ก็เลยทำในสิ่งที่มันขออีกอย่างแกสองคนก็ทำธุรกิจพ่อแม่ของมายก็มีธุรกิจใหญ่โตแกก็ขอบ้านมาสักหลังหนึ่งมันก็คงไม่มากเกินไปหรอกตอนเนี้ยน็อตกับตองจะแต่งงานแกก็ให้บ้านน้องแกไปสักหลังหนึ่ง มันจะเป็นอะไรไปในฐานะที่แกเป็นพี่ชายกับพี่สะใภ้
ทำไมแม่กับน็อตเนี่ย ไม่รู้จักพอสักทีอะครับไอ้บ้านหลังเนี้ยมันเป็นของมั่น ที่พ่อแม่มายเนี่ยเขาซื้อให้ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมายจะไปยกให้คนอื่นได้ไงครับแม่ ไล่น็อตเนี่ย วันๆมันทำอะไรบ้างครับ มันสร้างแต่เรื่อง แม่จำตอนนั้นได้ไหมครับ ที่มันไปมีเรื่องเนี่ยแล้วมันก็โดนซ้อม จนสุดท้ายเนี่ยต้องผ่าตัด ผมเสียเงินไปเป็นแสน จากนั้นเนี่ย มันก็มาขอเงินผมอยู่เรื่อยๆพอผมไม่ให้เนี่ยมันก็พาพวกนักเลงเนี่ยมาก่อกวนผมที่บริษัท ผมต้องเสียหน้าเสียลูกค้า จนบริษัทผมนี่เกือบเจ๊งนะครับแม่แม่เคยรู้เรื่องพวกนี้บ้างไหมครับยังไม่หมดนะครับแม่ มันยืมรถผมไปขับ น้ำมันก็หมดมันก็ไม่ยอมเติมแม่ สุดท้ายรถเสียแล้วมันพูดว่าอะไรรู้ไหม มันบอกว่ารถผมเนี่ยเป็นรถกระจอกแล้วตอนเนี้ย ก็ยังจะมาขอบ้านจากเมียผมอีกพอไม้ไม่ให้ ก็จะลงไม้ลงมือ แบบเนี้ยมันยังเป็นคนอยู่ไหมครับแม่ ตอนอยู่กินอยู่ใช้เนี่ย มันก็เงินผมตลอด แล้วพอตอนเนี้ยก็ยังจะมาเอาบ้านจากพวกผมอีกแบบเนี้ย มันโลภเกินไปนะครับแม่ ผมจะไม่ยอมให้เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเด็ดขาด
พี่ทีมผมขอร้องเถอะนะ พี่ช่วยคุยกับเมียพี่ให้หน่อยให้เขาเนี่ยยกบ้านหลังนี้ให้กับผม ถ้าพี่กับพี่มายอมเนี่ยผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้ไปตลอดชีวิตเลย นะครับพี่ และผมจะไม่สร้างปัญหาให้พี่อีกผมสัญญา
ทีม แม่ก็รู้ว่าน็อตมันเกเรทำความเดือดร้อนให้แกแต่ยังไงอ่ะมันก็เป็นน้องชายแท้ๆของแกยังไงแกก็ต้องช่วยเหลือน้องอยู่แล้วแกก็ให้อภัยมันสักครั้งเถอะ
พอได้แล้วครับ แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ผมจะไม่ทนมีน้องแบบนี้อีกแล้วครับ แล้วเราเนี่ยไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้วนะครับแต่ถ้าพวกคุณเนี่ย มาแตะต้องเมียผมอีก ผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดและผมเนี่ย เลี้ยงดูพวกคุณมาอย่างดี ให้กินให้ใช้แต่ว่าตอนนี้อะไรอ่ะ จะมายึดบ้านผม แบบเนี้ย มันไม่เห็นแก่ตัวเกินไปหรอครับแม่
พี่ทีม มายขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่เข้าใจมาย ต่อไปเนี่ย มายจะไม่ยอมทนอีกแล้ว มายจะไม่ยอมให้พวกเขาเนี่ยเอาเปรียบแล้วก็อยู่ในบ้านของพวกเราอีกบ้านของพวกเราตอนเนี้ยไม่ต้อนรับพวกคุณแล้วนะคะ จะไปอยู่ที่ไหนกันก็เชิญเลยแต่อย่ามาอยู่ที่นี่มายรับสภาพแบบนี้ไม่ไหวกันอีกแล้ว พวกเราให้ทุกอย่างแต่พวกเขาไม่รู้จักสำนึกบุญคุณเอาแต่เรียกร้อง
น็อตนี่มันอะไรกันอะไหนคุณเคยคุยกับฉันสัญญากันไว้ว่า ถ้าเกิดว่าฉันแต่งงานกับคุณน่ะคุณจะให้บ้านฉันให้ลดราคา5 ล้านกับฉันไม่ใช่หรอ แล้วนี่อะไรอะนี่อย่าบอกนะว่าที่คุณพูดกับฉันทั้งหมดนี่คุณโกหกฉันหมดเลยเหรอ
ตองคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะบ้านหลังเนี้ยผมจะเอามาให้คุณแน่นอนส่วนรถเนี่ยผมก็จะให้พวกเขาเนี่ยซื้อให้เราถ้าพวกเขาไม่ยอมเนี่ยแม่ผมไม่ยอมหรอก
ไอ้ทีมถ้าแกกล้าไล่ฉันวันเนี้ยฉันจะไปบอกญาติพี่น้องของฉันว่าแกไม่เลี้ยงดูฉันและฉันจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าแกมันเป็นลูกอกตัญญู
ก็แล้วแต่แม่เลยครับ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับ ยังไงบ้านหลังเนี้ยผมก็ไม่มีทางให้ครับ และไอ้รถคันละ5 ล้านนั้นน่ะ ไม่ต้องคิดนะ ว่าฉันจะซื้อให้ แต่ผมบอกอะไรให้เลยนะครับ ว่าทำไมผมเนี่ย ต้องเอาเงินของผมเนี่ย ไปให้ไอ้น้องชายที่ไม่ได้เรื่องด้วย ไอ้เงินพวกเนี้ย ผมกับมายช่วยกันหามา มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย และไอ้เรื่องงานแต่งงานที่จะล่มเนี่ย พวกผมสองคนก็ไม่เกี่ยวครับ แล้วแม่ แม่จะไปบอกใครว่าผมเป็นลูกอกตัญญูก็แล้วแต่แม่เลยนะครับ ผมมั่นใจครับ ว่าถ้าทุกคนรู้ความจริงเนี่ย ไม่มีใครเข้าข้างแม่แน่นอน เพราะแม่เนี่ยมันลำเอียงและก็โลภมากตอนเนี้ย แม่รีบไปเก็บข้าวของ และออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลยครับ
นี่พี่ทีมถ้าให้พวกเราออกจากบ้านนี้ไปเนี่ยพวกเราจะไปอยู่ที่ไหนเราไม่มีที่อยู่นะ พี่จะให้พวกเราไปนอนข้างถนนหรือไงฮะ
ก็แล้วแต่แกสิ แกจะกลับบ้านเดิมจะไปทำนาเนี่ยทำอะไรก็ได้ขอแค่ทำงานมันก็ไม่อดตายแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย รีบออกไปจากบ้านของผมได้แล้ว ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจข้อหาบุกรุก อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ
นี่อย่างนี้ก็แสดงว่าคุณก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่างอะดิ เลิกกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคุณ คุณจะเลิกกับผมได้ยังไงคุณท้องลูกของผมอยู่นะ
โอ๊ยฉันโกหกแกไอ้โง่เอ้ยเฮ้ย
น็อต รีบไปกันเถอะลูกไอ้ทีมอ่ะมันเอาจริงแน่เลยครั้งเนี้ยไปเร็วลูกไป
ไปเลยแม่แม่อยู่กับผมไม่ได้หรอกนะผมจะไม่ง้อเมียผมตองรอผมด้วยตอง
น็อต
รอผมด้วย
น็อตรอแม่ด้วยสิน็อต
พี่ทีม จบเรื่องแล้วนะคะ มายเห็นใจพี่จริงๆนะ ที่มีครอบครัวแบบเนี้ย
แต่ยังไงเนี่ย พี่ก็ต้องขอโทษมายด้วยนะ
ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ อย่าให้ความใจดีของเราทำให้คนอื่นมาเอาเปรียบ